สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันนะคะ วันนี้ครัวนิชานันก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาหยิบทองหยิบกันนะคะ มาดูวิธีการทำค่ะ หยิบทองหยิบนะคะ มาดูค่ะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นทองหยิบนะคะ ที่เราหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ นี่ครัวนิชานันค่ะ ทองหยิบนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะใช้มือหยิบค่ะ แดดมันส่องค่ะ <laughs> อาจจะแบบไม่ค่อยเขาเรียกอะไรอะ สว่างเกินไปจ้าเกินไปนะคะ นิดหน่อยนะคะ ได้อยู่นะคะ ดีแล้วค่ะเอาล่ะนี่ก็เป็นถ้วยของเรานะคะ เราเรียกว่าถ้วยกระจิบค่ะ หรือว่าถ้วยทองหยิบค่ะ นะคะ เราก็จะหยิบนี่ค่ะ อันนี้ก็เราก็หล่อน้ำเชื่อมไว้นะคะ เพื่อให้เขาชุ่มฉ่ำค่ะ มองเห็นไหมคะ สว่างดีนะคะ ดีค่ะ สว่างดีค่ะ อีกสักนิดนะคะ ขยับกล้องสักนิดนะคะ โอเคค่ะ สวยงามค่ะ เวลาเราจะหยิบทองหยิบเนี่ย เราก็ใช้ใช้มือของเราเนี่ยนะคะ จุ่มน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ชุ่มฉ่ำนะคะ เราก็จะหยิบค่ะ ดูนะคะ หยิบทองหยิบมาหนึ่งดอกนะคะ นี่ค่ะ ใส่มือไว้นะคะ ใช้นิ้ว นิ้ว นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นิ้วกลางค่ะ หนึ่งหยิบค่ะ นิ้วชี้อีกหนึ่งหยิบค่ะ เป็นสองค่ะ ข้างซ้ายนะคะ จีบเข้าไปค่ะ เป็นห้าจีบนะคะ ให้น้ำเชื่อมตกลงมาอย่างนี้นะคะ <laughs> เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยค่ะ จัดให้เรียบร้อย แต่เวลาจัดดอกเนี่ยเราอาจจะใช้ช่วยเอาไม้ช่วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวหาไม้สักนิดนึง ไม้ไปไหนแล้ว อ่ะ หาไม้สักนิดนะ เอาไม้จิ้มฟันนี่ก็ได้นะคะ ไม้ที่ใช้สำหรับจิ้มฟันนะไปต้องเป็นไม้สะอาดสะอาดหน่อยนะคะ หยิบไม่สวยนะคะ เราก็ใช้ไม้เนี่ยค่ะ เขี่ยนิดนึง เขี่ยให้ดอกมันสวยค่ะ ให้จีบมันสวยค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็กดกดลง ก็จะได้หยิบสวยขึ้นนะคะ อ่ะ วางไว้ก่อนนะคะ วางโชว์ไว้ ต่อไปดูหยิบที่สองนะคะ เช่นเดียวกัน ทำเช่นเดียวกันค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางค่ะ หนึ่งหยิบค่ะ หนึ่งจีบค่ะ หนึ่งจริงจีบนะคะ นิ้วชี้อีกจีบหนึ่งเป็นสอง นิ้วทางซ้ายมือนะคะ ทางซ้ายมือนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ หยิบเข้าไป ก็จะเป็นห้า นะคะ เราหยิบวันนี้เราหยิบแค่ห้าพอนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยค่ะ กดนิดๆค่ะ ใช้ไม้ช่วยค่ะ เอ่อ เราทำด้วย freehand เนี่ย จีบอาจจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ แต่ก็พอใช้ได้ค่ะ นะคะ วางไว้ค่ะ วางโชว์ไว้ค่ะ ต่อไปดูหยิบต่อไป อันไหนที่มันสวยอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องจับค่ะ